พุทโธเนี่ยไม่ใช่ของน้อยๆนะ ให้อยู่กับพุทโธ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 หรือไม่ก็อิติปิโสภควาคนท่องไม่ได้ก็พุทโธพุทโธพุทโธ พุทโธพุทโธอสังวิสุโรปุสะพุพะก็ได้ ง่ายๆก็พุทโธพุทโธพุทโธท่องพุทโธพุทโธพุทโธ อย่าคิดว่าเป็นของน้อยคนที่ปฏิบัติมานานๆก็ตาม แต่พิจารณากายด้วย เหมือนเดิมแต่เพิ่มพุทโธเข้าไป ทุกอย่างคนที่นี่ผู้ที่ใหม่ด้วยอย่าง ก็ให้เป็นเคสเป็นเคสแต่โยมพี่ก็ให้พุทโธก็คือยาพุทโธ พุทโธตอนไหน ระลึกรู้ตอนไหนพุทโธตอนนั้น ถ้าอ่านหนังสือก็อ่านไป ไม่ต้องไปพุทโธทำความเข้าใจหนังสือเวลาฟังธรรมเนี่ยก็ฟังธรรม แต่ถ้า ไม่ได้ทำอะไรเราอยู่บ้านเราทำอะไรก็ตาม เราพุทโธควบคู่ไป แต่ถ้าต้องการคิดเรื่องงานคิดเรื่องที่จะเกี่ยวข้องคำนวณนู่นนี่นั่น คำนวณก็คำนวณไปคำนวณเสร็จก็กลับมาพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธแล้วสำคัญคือต้องอยู่ในศีล ถ้าไปกินเหล้าเมาพุทโธไม่มีนะ ต้องเลิก ต้องเลิกให้ได้เพราะตัวนี้มันทำลายพุทโธ ตัวนี้มันจะตรงข้ามกับพุทโธเลย ยาเสพติดเนี่ยมันจะทำลายสติ ถ้าไม่มีสติปัญญาไม่เกิด เพราะฉะนั้นเราบุหรี่สูบได้ เลิกได้ก็ดี แต่ถ้าเลิกไม่ได้ไม่เป็นไร แต่เหล้ายา ทำลายสติโดยตรง มันจะหลงอารมณ์ จิตจะไม่ตั้งมั่น ที่บอกให้พุทโธเมื่อเช้าเนี่ย ถ้าเราอยู่กับพุทโธพุทโธพุทธะ พุทโธคือพระพุทธเจ้า เราอยู่กับพระพุทธเจ้าเรากินยาที่ดีที่สุด อารมณ์ภายนอกก็จะเข้ามาไม่ได้ที่มันเข้ามาได้เพราะเราไม่อยู่กับพุทโธ เหมือนกับการถ่ายรูปอะ หน้าเบลอหลังชัดหน้าชัดหลังเบลอ ถ้าเราไปโฟกัสข้างหลัง ข้างหลังก็ชัดแม่ชีนี่มองไม่ค่อยเห็นเห็นพอมุมๆเนี่ยพอไปดูข้างหลัง มองดูโยมพี่ซ้ายคนอื่นก็มองไม่เห็น ไปดูฝั่งนี้โยมเกตดูแม่ครูใหญ่ก็เห็นไม่เห็นโยมพี่โยมพี่ก็นั่งอยู่ที่เดิม แต่ไปโฟกัสตรงนั้น โยมพี่ก็เห็นมุมๆอยู่หางตาทำอะไรก็ช่างแล้วจะล้อเลียนล้อเล่นอะไรก็ช่างแล้วไม่สนแต่เราโฟกัสถ้ามองเงี้ย แม้แต่พ่อเนียนก็ไม่ชัด เนี่ยลองทำดูก็ได้เนี่ยโฟกัสเป็นจุดเป็นจุด เนี่ย สมาธิจดจ่อตรงนั้น เหมือนทุกข์มีอยู่ก็บอกแล้วปัญหามีอยู่ แต่มันผ่านไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้คือสภาวะทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมันมีอยู่แต่เราไม่โฟกัสที่มันเราอยู่กับพุทโธ ทุกข์ก็เรื่องของทุกข์ไป มีไหมสัมผัสไหมมี แต่ปล่อยมันอยู่ตรงนั้นแหละ เนี่ยเราอยู่กับพุทโธถ้าตั้งใจทำเนี่ยหาย ไม่ใช่ของน้อยๆนะพุทโธเนี่ย พุทโธพุทโธพุทโธเนี่ย เผลอเมื่อไหร่อ้าวลืมพุทโธแล้วกลับมาหาอ้าวเผลอไปดูแล้ว เผลอไปดูทุกข์ไปจมอยู่กับทุกข์โอ้ทำไมมันไม่หายทำไมถึงเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นเอาแล้วจม ก็บอกแล้วว่าพุทโธเวลาไหนรู้ตัวเมื่อไหร่พุทโธเวลานั้นอ้าวเราลืมพุทโธแล้วไปดูพุทโธดีกว่าเนี่ย เหมือนหันไปดูสิ่งสวยๆงามเนี่ย ไอ้ที่เป็นหน้าผีหน้าเละหน้าไม่สวยไม่งามอย่าไปดูมัน เหมือนที่ถาม <laughs> มีเพื่อนไหม <laughs> มีข้อต่อรองเนี่ย <laughs> มาถึงไอ้นอนเอ้านอนคนเดียวเหรอมีเพื่อนไหม <laughs> ว่า กลัวผีอ่ะ เราก็ไม่ต้องไปคิดถึงผีไง ทำไงอ่ะ ผีมีไหมเรื่องของผี มันมีไม่มีไม่ช่างมันทุกข์กันนะเราอยู่กับพุทโธ ต่อให้ผีมาจริง พุทโธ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 ไม่สน เดี๋ยวผีก็ไป เราไม่คุยด้วยไม่มีธุระกับผี อันนี้แก้ได้ทุกอย่างนะ นี่จะบอกให้ไม่ได้พูดเล่นๆนะ ทีนี้เมื่อได้มาฟังธรรมเนี่ย หลายๆคนได้มาฟังธรรมได้มาพิจารณากายเนี่ยทีแรกจับพุทโธไม่อยู่ ยิ่งเป็นสายปัญญาเนี่ยแรกๆก็จับไม่ค่อยอยู่แต่เมื่อมาเนี่ย มันจะเป็นเหมือนโยมพี่ปานว่า พุทโธเฉยๆเนี่ยเห็นจิตด้วย เห็นจิตเกิดดับอ้าวมันเห็นอารมณ์ด้วย น่ะแค่พุทโธ อยู่กับพุทโธพุทโธเนี่ยเห็นความโกรธเพราะโยมพี่ปานแกเป็นคนพูดเองอ้าวเห็นแล้วก็มันเห็นมันดับเราก็อยู่กับพุทโธถูกไหม นั่นแหละ เห็นกายด้วยเห็นจิตด้วย เห็นธรรมด้วย เพราะฉะนั้นพุทโธไม่ใช่ของน้อยๆไม่ใช่มนนะ ไม่ใช่มนให้เกิดฤทธิ์เกิดเดชนะอย่าไปมุ่งทางฤทธิ์ทางเดชนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันเกิดฤทธิ์เกิดเดชขึ้นสมมุติถ้ามันเกิดนะเรื่องของฤทธิ์ เราจะเอาพุทโธ ถ้าเราเอาฤทธิ์ เหมือนเราไปดูคนอื่นเราไม่ดูพุทโธพุทโธคนเดียวเท่านั้นพาเราพ้นทุกข์ ฤทธิ์มันก็จะหลอกเราให้เราไปดูไอ้ทุกข์ไอ้ผีนะ เพราะเราจะเอาสิ่งนี้อยู่เหมือนเราแบมืออยู่เราให้กำมือไว้ กำมือไว้อย่างเงี้ยพุทโธพุทโธกำแน่นๆพุทโธพุทโธพุทโธ แต่เราพุทโธพุทโธพุทโธทีนี้ เหมือนเราไม่รับอะไรเลย เหมือนเราไม่แบมือรับอะไรใครเลย เราพุทโธพุทโธอย่างเดียวอยู่กับพุทโธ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 ทำอะไรพุทโธ ถ้าเราทำงานทำอะไรเราก็อยู่กับงานไปนั่นก็อยู่กับพุทโธเหมือนกันเพราะพุทโธคือสติ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แต่เวลาเราไม่ได้ทำงานทำอะไรเนี่ย เราทำในขณะที่เราไม่ได้ใช้ความคิดไม่ได้ เกี่ยวกับงานคำนวณอะไรเราก็มากลับอยู่กับพุทโธพุทโธ เวลาทำงานก็เป็นพุทโธแต่ไม่ได้ท่องพุทโธ อย่างเราทำงานเราอยู่กับสิ่งใดอยู่ต่อหน้าเนี่ยอย่างเราฟังธรรมเนี่ย เราก็อยู่กับพุทโธแต่ไม่ได้ท่องพุทโธ เพราะเราตั้งใจ เหมือนเราเอาอย่างเนี้ยฟังธรรมอย่างเดียวเหมือนเรากำมืออย่างเดียว กำไม่เอาอะไรเลย แต่ถ้าเราเผลอเขายื่นทองคำมาให้ แบรับแผ่แบ ถ้าเรายังรับอยู่ยังแบมืออยู่ เขาเอาไฟมาให้ก็ได้ที่แรกเขาอาจจะเอาทองคำมาล่อ แล้วก็เอาไฟมาให้ด้วยเอาขี้มาด้วย นะเพราะเราเปิดรับเขา เราอยากจะได้แต่สุขใช่ไหมนี่สุข มันชวนไปเพื่อนชวนไปเข้าวงไปเอาความสุข เราอยากจะได้สุข แต่ขณะเดียวกันเวลาทุกข์เขาเอามาให้เราเราก็ทุกข์แต่ถ้าเราไม่เอาทั้งสุขและทุกข์ทุกข์มีอยู่ไหมมีสุขมีไหมมี แต่เราเอาพุทโธ เราเอาพุทโธ เนี่ยเพราะฉะนั้นให้เราไปท่องพุทโธพุทโธพุทโธนะ เริ่มต้นอย่างนี้ก็พอแล้วก็รักษาศีลเนี่ยศีลห้าเนี่ยอยู่ที่ไหนเราก็ทำอย่างนี้แหละ อยู่ที่วัดอยู่อะไรเนี่ย แต่ถ้าอยู่วัดแล้วได้สติได้ปัญญาเนี่ยก็มาได้ มาเหมือนกับ ถ้าอยู่ในสรภูมิชัยภูมิที่ดีอ่ะ ถ้าอยู่ทางโลกก็เหมือนเสียงรบกวนมันเยอะเราไม่ได้ยินพุทโธ มันมีงานเยอะเราท่องพุทโธได้ยากเราก็มาท่องที่วัดสาเหตุของวัดเนี่ยก็คือ ไม่ให้เราไปยุ่งภายนอก ป้องกันภายนอกไม่เข้ามาลากเราออกไปเราก็อยู่กับพุทโธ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  ไม่ใช่ของน้อยๆนะพุทโธเนี่ยขณะใดที่เราท่องพุทโธเราก็ไม่ทุกข์ เหมือนกับเราโฟกัสที่สิ่งสิ่งเดียวเนี่ย ตัวนี้ทุกคนก็ต้องมีเสริมไปด้วย มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเกิดอัศจรรย์อะไรก็ตามละจิตสงบว่างโล่งโปร่งเบาอะไรก็ตามไม่ต้องมายุ่งกับมัน เรื่องของมันมันมีความสุขแน่ละมันก็สุขละเพราะมันไม่วุ่นวายเด้ แต่เราไม่ได้เอากับมันเราเอาพุทโธอย่างเดียว ความสุขก็จะมาหลอกเราเหมือนกันหลอกเราให้ทิ้งพุทโธโอ้สุขเด้ดีจังเลยมันก็ทิ้งพุทโธแล้วนะเนี่ย ทิ้งพุทโธคือขาดสติ จงฝึกให้พุทโธเกิดในใจของเรามหัศจรรย์นะพุทโธนี่ไม่ใช่ของเล่นนะ แม้แต่คำว่าพุทโธเนี่ย ไม่ใช่คนจะได้ยินง่ายๆนะ พุทโธจึงมีอานุภาพมี อานิสงส์สูงมากพุทธานุสติ การระลึกถึงคุณพุทธเจ้าพุทโธพุทโธเนี่ยพระพุทธเจ้าก็คือพุทโธพุทธะสติปัญญาความตั้งมั่นความสงบนี่แหละ แล้วก็อยู่กับพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าจะได้ยินทุกยุคทุกสมัยนะพุทโธ เนี่ยเราต้องทำอย่างนี้อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธ ต้องตั้งพุทโธให้ได้ซะก่อนนี่คือตั้งสติ มันก็อยู่ตรงนี้ โฟกัสจุดนี้ ทีนี้มันจะเป็นไปหรอก มันจะเป็นไปคือ ตัวพุทโธที่แท้จริงไม่ใช่คำพูด ตัวพุทโธที่แท้จริงคือตัวรู้ ตัวรู้รู้ตัว โอ้สาธุ รู้ตัวต้นนั่นเห็นไหมล่ะ นั่นเห็นไหมรู้ตัวก็เราลุ่มหลงมาตลอด เลยตัวนี้นั่นต้นการรู้ตัวไปถามคนอื่นสิ ถามตาปูมันรู้ตัวป่ะมันไม่รู้แล้ว มันไม่ใช่ง่ายๆนะ จะบอกให้นะบางคนจนตายยังไม่รู้ตัวเลยยังว่าตัวเองดีเด่นอยู่ว่าตัวเอง ร่ำรวยสวยหล่อว่าตัวเองอลังอหังการมมังการอยู่ ซอยเปิดพัดลมในห่อนเปิดอันนี้ว่ามึงมันเสียงดังป่ะ ไม่อยากลุกไป <laughs> มันร้อนไม่ได้เปิดพัดลม เราก็ปิดหน้าต่างด้วยว่าเสียงมันฝนเสียงฝน เนี่ย เนี่ยพุทโธพุทธะ เนี่ยรู้ตัวว่าร้อนเลยเห็นไหม แต่ถ้าไม่รู้ตัวก็คือไม่รู้ว่าร้อนว่าหนาวว่าอะไรล่ะ ไม่รู้ว่าใกล้ตายก็อันตรายประมาทแล้ว นั่น เนี่ยคือไม่รู้ตัว นี่ระลึกรู้ตัวเนี่ยเมื่อรู้ตัวก็แก้ไขตัวเองได้ เนี่ยคุยกันคนละภาษาแล้วว่ะคุยกันคนละเรื่องของจิตเลย เขาไม่รู้คำว่ารู้ตัวมันแปลว่าอะไร จะไปบอกเขามาเนี่ยเว้ยเขาก็โกรธให้เราตัว เราจึงมองห่างๆอย่างห่วงเป็นห่วงนี่บัดนี้ มีโอกาสก็ ถามบอกแต่มันบอกไปมันไม่เข้าใจแหละมันไม่มีสตินะเห็นไหม แล้วยังมีพุทโธพุทโธเนี่ยนี่เห็นทุกข์เห็นธรรมบอกแล้วเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมโอ้ทุกข์มันหยุดเรานะ แต่เริ่มถึงเวลาที่บุญบารมีเยอะแล้วเพราะอะไร เพราะคนส่วนมากไม่เห็นทุกข์เขาจึงไม่เห็นธรรม เขาใช้ชีวิตด้วยความเป็นทุกข์ ถ้าเรามองกลับไปเราจะเห็นเลยมันมีแต่ทุกข์มันมีแต่ความประมาทมันมีแต่ความมึนเมา เมาเหล้าเมายาเสพติดเมาวัยเมาวันเวลาเมาลูกเมาหลานเมาทรัพย์สินสลึงคาร โอ้โหมีแต่ความมัวเมาลุ่มหลง เนี่ย ไม่ใช่รู้กันง่ายๆนะรู้แค่นี้จะบอกให้นะเป็นของเยอะมากจริงๆนะ เนี่ย เขาจะไม่เข้าใจเลยว่ามันเอียงวะ เมาไว้วันเวลาก็เมาว่าตัวเองไม่ตายง่ายไง พี่หูดก็คนหนึ่งตัวใครจะคิดว่าแกจะคิดว่าแกจะตายหรือไง ถ้าแกคิดจะรู้อย่างนั้นแกจะไปทำอย่างนั้นไหมล่ะ อย่างนี้ก็ระวังนะแต่ว่าถึงว่ามันจะเป็นมันก็เป็นแหละแต่ว่าแกจะประมาทไหมล่ะ ถ้าไม่ประมาทก็อาจจะรอดก็ได้อย่างเงี้ยคือความหมายแต่เราไม่ได้ไปเปลี่ยนมันหรอกเราแค่ให้รู้ว่า เราก็ประมาทกันหมด พระเจ้าจึงสอนให้เราไม่ประมาทให้เราตื่น เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยเพราะฉะนั้น ให้อยู่กับพุทโธนะให้อยู่กับพุทโธ พาทุกคนปฏิบัติมาเนี่ย มันถึงตรงเนี้ย รู้ตัวไหมเวลาเราพูดเรื่องภายนอกคิกคักคิกคัก เราทิ้งพุทโธไหมถามหน่อย เนี่ยหัวเราะปุยปุยยิ้มปุยปุยนะพี่ปาน ถูกไหม ทิ้งพุทโธไปเอาอะไรไปเนี่ยไปเอาขี้ฝอย ในฝอยกันแล้วบุ้ยมวนหลาย เนี่ยสิตายนั่นที่บาดเนี่ยขี้ฝอยมันก็ซอยที่บัดนี้มันแต่จูดอย่างเดียวแล้ว เห็นไหมล่ะ เราห้ามก็เดี๋ยวก็ของขึ้นให้เราเนี่ย ว่ามาดอกวัดป่ามันว่าให้เว้าอ่อนวะ มันจะมัวเมาลุ่มหลงไหมล่ะ ขาดสติเลยละศีลข้อ5เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะพ้นทุกข์อยากจะเป็นคนที่มีสติปัญญาแก้วกล้าเป็นคนที่มีจิตใจตั้งมั่น รู้เท่าทันอารมณ์ทั้งหลายเนี่ย เราก็ต้องพุทโธพุทโธพุทโธไงมีสติ แล้วเราจะรู้ว่าทำไมถึงไม่อยากจะคุยกับคนที่ไม่เป็นธรรมไม่อยากจะคุยเรื่องไร้สาระเพราะมันทิ้งพุทโธเมื่อไหร่ที่ทิ้งพุทโธ เราเป็นทุกข์ทันทีเลย เราเพ้อเจ้อ เราประมาท เราอยู่ในที่ที่อันตรายทันทีเลย เนี่ย จึงเห็นครูบาอาจารย์ท่านขึงขังก็อย่างนี้ท่านไม่ได้เคร่งเครียดเนี่ย เพราะท่านไม่ทิ้งพุทโธ ท่านอยู่กับพุทโธ ท่านจึงเลิศท่านจึงประเสริฐท่านจึงเป็นเนื้อนาบุญท่านจึงพ้นทุกข์ ท่านจึงไม่สร้างเหตุของทุกข์ท่านจึงไม่หลงไปในสมุทัย แต่เฮ้านี่เอาสมุทัยเป็นสรณะ สมุทัยสรณังคัจฉามิ ขี่ฝอยสรณังคัจฉามิแต่ละมืออยากจะสิฝอย งุบงิบงุบงิบงุบงิบงุมงำงุมงำงุมงำ หาคนฟังเบ้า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 แววแววแวว ไม่ได้แววเราอยู่ไม่ได้ เราห้ามเรา ดูหน่อยเราก็ไม่อยากจะดูเยอะเดี๋ยวกดดัน แก๊สมันเยอะ เดี๋ยวอกมันจะแตก โอ้ยถ้ามันอยู่กับพุทโธเนี่ยมันไม่อยากจะคุยกับใครมากหรอก ส่งจิตออกนอก เป็นสมุทัยขาดสติ เนี่ยถ้ามันรู้จักทุกข์รู้เหตุของทุกข์ซะแล้วอ่ะมันอยู่กับสติเนี่ยมันมีความสุข อยู่กับธรรมวิจยะอยู่อย่างนี้แหละ และย้ำนะให้พวกเราเข้าใจว่า สภาวะธรรมที่มันจะเจริญขึ้นเนี่ย เมื่อปัญญามันขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะต้องมีสมาธิขึ้นมาหนุน นะสายปัญญาอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสายเจโต สมาธิมันขึ้นสูงปี๊ด เป็นฌานเป็นอะไรไปปัญญาตามไม่ทันหายไปแล้ว ปัญญาตามไม่ทันหายไปไหนล่ะ หลงอีกละ หลงอะไร ฮะหลงอะไร เลขา ไม่ฟังเลย ฮะ หลงอะไรไม่ชี ฮะ
หลงสติหลงลืมพุทโธ
เฮ้ย ไม่มีการหัวเราะกบเกลื่อน สมาธิมันปี๊ดขึ้นไปมันเลยปัญญามันเลยสติเลยปัญญาขึ้นไปหายลิบเลยทีเนี้ยปัญญาตามไม่ทัน มันหลงอะไร
เองเจ้าค่ะ
นะ หลงตัวเองก็หลงตัวเองหลงสมาธิหนึ่งตัว แต่ถ้าเป็นสายปัญญาวะเนี่ยมันฟุ้งซ่านที่มันพิจารณาธรรมไม่มีสมาธิรองรับ มันต้อง balance ไง balance กัน ถ้าเป็นสายปัญญาเนี่ย ให้มัน balance ทีนี้เมื่อปัญญามันไม่คม มันไม่มีกำลัง ก็เพราะว่าสมาธิมันด้อย ก็ต้องมาทำสมาธิควบคู่ เนี่ยจึงบอกให้เพิ่มพุทโธเข้าไปด้วยในการปฏิบัติของเรา พุทโธพุทโธพุทโธ แล้วก็ดูใจตัวเอง เวลาไปคุยอย่างเงี้ยพูดสนุกสนานมันขาดสติมันทิ้งพุทโธ เดี๋ยวทุกเวลามันทุกข์ขึ้นมาเดี๋ยวโดนนะจะบอกให้ไม่ใช่ใครทำเรานะเรานั่นแหละ เราก็ทุกข์ของเราเองเนี่ยเกาหัวงอกๆละบัดนี้แล้วก็ ตะบะแตกก็บัดนี้ รักษากรรมฐานไม่ได้นะ เนี่ย นักภาวนาเนี่ยมันไม่ใช่บังคับกันนะมันเป็นจริงๆเนี่ยมันไม่พูด ขาดสติหรอกต้องฝึกนะต้องฝึก ไม่งั้นเราก็ต้องจม ในอารมณ์ชอบสุข ติดสุขเนี่ยได้คุยหยอกกันเยอะๆหน่อยคิกคักคิกคัก เฮ้ย สันโดษ มักน้อยสันโดษพูดน้อย รักษาสติ เอาถ้าไม่เชื่อไปดูรถถ้ามันได้คุยแล้วเนี่ย พุทโธหาย เนี่ยพุทโธคือตัวรู้มันหายรู้ตัวมันหายมันไปตามอารมณ์แล้วมันไหลไปตามอารมณ์เดี๋ยวเวลาอารมณ์ของขึ้นก็ ไหลไปตามอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเห็นไหม นี่แหละสติ ต้องมีสติอยู่ทุกเมื่อไงพระพุทธเจ้าท่านสอนมีสติก็มีปัญญาคล่องแคล่ว แก้วกล้าเจออะไรสถานการณ์เจอปุ๊บพลิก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 แก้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 จิตตัวเองเหมือนกับภูมิต้านทานข้างในร่างกายมันแข็งแรงอ่ะเกิดอะไรขึ้นมันปุ๊บมันสแกนปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันทำลายเลยเชื้อโรคอ่ะ ในจิตใจเราก็เหมือนกันมันคิดผิดปุ๊บมันขาดสติอย่างเงี้ยกลับมาซ่อมแซมเลยเราขาดสติกลับมาปุ๊บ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 เลย เนี่ยเรียกว่าสติปัญญาอัตโนมัติ ต้องทำให้มันถึงตรงนั้นถ้าไม่ถึงก็ทุกข์เนี่ยเดี๋ยวเวลามันทุกข์หนักขึ้นมาเนี่ย จะว่าไม่เตือนเนี่ย รอสมน้ำหน้าเนี่ยก็จะว่าสมน้ำหน้าเนี่ย บอกเลยเนี่ยจะบอกเลยย้ำเสมอไม่ทำเนี่ย ทำไมถึงชอบนัก จะมันสุขอะไรสุขพอ อะไรอ่ะ เนื้อติดฟันอ่ะเปรียบเทียบมันอย่างนี้เนี่ย สุขเนื้อติดฟันเนื้อติดกระดูกแทะกระดูกเงี้ยแทะกระดูกเงียบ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  มันจะอิ่มอะไร แก้คันอะไรพูดกันไปยิกกักยิกกัก ดีต่อกันมันก็ ติดเหมือนเดิมนั่นแหละ เว้ากันเข้าใจอีกก็ติดสุขอีกคิกคักคิกคัก ก็เหมือนกับเนื้อติดกระดูกอะเห็นไหมเล็มกระดูกแทะแทะยำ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 พอได้รสชาติมันไม่อิ่มหรอกมันสู้พุทโธไม่ได้ถ้าพุทโธมันอิ่มแล้วมันไม่อยากจะพูดอะไรมาก ใครมาพูดด้วยก็ไม่อยากจะพูด พูดแล้วยิ่งฟุ้งซ่านยิ่งไม่พูดเลย ยิ่งให้ปัญญาก็ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่พูด เนี่ย เฮ้ย เร็วนักปากเนี่ย ปล่อยมันออกมาเพ่นพ่านเร็วมันก็กลับไปกัดตัวเองอ่ะกัดเจ้าของมันปล่อยมันออกมา เนี่ยต้องรู้ตัวอย่างนี้ แต่บอกแล้วว่าพูดไปเนี่ยมันขัดความสุขเขาขัดความสุขความเจริญผู้อื่นแค่นี้เราก็ คดีเยอะแล้ว เดี๋ยวนี้เราก็โดนคดีเยอะพอแรงเราไปขัดขวางความสุขความเจริญของผู้อื่น เขาชอบอย่างนั้นเขาจะเอาอย่างนี้ เวลามันเป็นขึ้นมามันเป็นทุกข์ขึ้นมามันก็ไม่พ้น เดือดร้อนกันไปหมด เนี่ยมันจะต้องซ้อมมันจะต้องตั้งใจมันต้อง อยู่ในกรรมฐานตัวเนาะเราปฏิบัติ แล้วมันมีความสุขมากจะบอกให้นะ มันมีความสุขมาก มีความสุขมากอยู่กับตัวเองเนี่ยอยู่กับสติอยู่กับปัญญาเนี่ยอยู่กับการพิจารณาธรรมเนี่ยที่นี้พิจารณาเนี่ยอยู่กับสติอยู่กับธรรมวิจัย ถ้าเป็นสายสมาธิก็ไปทำสมาธิ สายปัญญาสายสมาธิมีสองสาย เดินด้วยปัญญาเดี๋ยวปัญญากลับมาอบรมสมาธิมันต้องอบรมขึ้น มันจะได้หนุนกัน มือซ้ายมือขวาทำความสะอาดซึ่งกันและกัน ยกช่วยกันยกมือเดียวมันก็ ไม่ได้มันรับน้ำหนักไม่พอ มันยกช่วยกันประคองช่วยกันยกประคองไปด้วยกันสองมือมันมีสองมือไง มีกำลังของสมาธิแล้วก็ปัญญาสติสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย แต่ก็เคยพูดเรื่องสมาธิแล้ว สัมมาสมาธิเนี่ยสมาธิตัวนี้ความตั้งใจมั่นเนี่ยตั้งใจอยู่กับพุทโธพุทโธเนี่ย แต่ถ้าหลงไปกับอารมณ์อย่างอื่นเนี่ย ไม่เป็นสมาธิตั้งใจมั่นเนี่ยไม่เป็นสัมมาสมาธิ เนี่ย แต่จึงบอกว่าพุทโธพุทโธไปมันเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องไปสนใจ ถ้าอยู่กับพุทโธเนี่ย แม่เขียวก็เคยถาม ถ้าทำแล้วมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้มันเกิดนั่นนี้ทำยังไงอยู่กับพุทโธ นั่นแหละหน้าชัดหลังเบลอ โฟกัสอยู่กับพุทโธเท่านั้นอะไรจะเกิดเรื่องของมัน ถ้ามันจะต้องเข้ามาให้รู้อะไรต้องรู้มันรู้เองมันต้องทำมันเป็นเองไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรกับมัน นี่งี้ก็จะไม่หลง ไม่หลงส่งจิตออกนอก เพราะอยู่กับพุทโธอยู่กับสติปัฏฐานเนี่ยมีสติเป็นฐานอยู่กับสติถ้าต้องการพ้นทุกข์นะ แต่ต้องการเป็นผู้วิเศษพิสดารอะไรต่างๆก็แล้วแต่เลย นะถ้าต้องการเป็นผู้วิเศษเป็นผู้อัศจรรย์เป็นผู้เลือดเหนือโลกอะไรไป มีฤทธิ์มีเดชอะไรก็แล้วแต่ละ แต่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์นะ ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ อภิญญาน่ะ นอกจากข้อที่6อาสวัคยญาณน่ะ มันละกิเลสไม่ได้นะ ถ้าใครยังเข้าใจผิดว่ามันละกิเลสได้เป็นมิจฉาทิฏฐินะ มันละกิเลสไม่ได้ มันส่งจิตออกนอก มันรู้เรื่องภายนอกมันไม่รู้เรื่องทุกข์รู้เหตุของทุกข์ อภิญญานะอภิญญาห้านะแต่คนหลงนะคนชอบเยอะๆโอ้ฤทธิ์เดชฤทธิ์เดชไปแห่ไปเห็นนะ บางทีคนที่อภิญญาสูงๆนั่นน่ะ ยังไม่ได้อริยมรรคอริยผลเลยนะจะบอกให้นะ ประเภทดังๆแค่ไหนก็ตามอย่าไปคิดว่าจะเป็นอริยเจ้านะ จะบอกให้นะหลวงปู่เจี๊ยเนี่ยท่านนวดหลวงปู่มั่น นวดหลวงปู่มั่น นะส่งท้ายเรื่องนี้เล่าเรื่องนี้ฟังกันทำวัด หลวงปู่เจี๊ยท่านเป็นนวดหลวงปู่มั่นนะ ท่านก็หาจังหวะถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อภิญญาเนี่ยมันละกิเลสได้ไหม โป๊ก เคาะหัวเขกหัวโป๊กเลยยังหลบไม่ทันเลย ละไม่ได้ท่านว่า หยุดนี่บ่เนี่ยโดนเขกหัวแล้วฉลาดแท้เด้ อยู่กับครูบาอาจารย์หลบไม่พ้นเว้ยไม่โดนไม่จะไม่ตั้งตัว นวดหลวงปู่มั่นอยู่นวด พ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์ พ่อแม่ครูอาจารย์อภิญญาเนี่ยมันละกิเลสได้ไหมโป๊ก เคาะหัว มาก่อนเลยมือไปก่อนยังไม่ตอบเลยละไม่ได้นะ ไม่ถามต่อเนี่ย นวดไปนวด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 ไป แล้วถ้ามันละไม่ได้ครูบาอาจารย์มีอภิญญานักมากนักนะโป๊กอีก เอาไปเป็นเครื่องมือเท่านั้นแหละนะ เอาเป็นเครื่องมือแค่นั้นเวลาสอนเราก็สอนอริยสัจ สอนสติปัฏฐานสอนอริยสัจเนี่ยทุกข์เพราะอะไร เหตุของทุกข์คือความเห็นผิดความเข้าใจผิด อย่างคนที่คิดว่าอภิญญามันละกิเลสได้ก็คือความเห็นผิด มันละไม่ได้ ไม่งั้นพระเจ้าก็เอาฤทธิ์เสกคนให้พ้นทุกข์สินางไหอยู่นางปตาจาราเถรีเนี่ยพระเจ้าตาราเถรีพระเจ้าก็เสกปิ้งทุกข์มันหายไปตัว ตาทิพย์หูทิพย์ดำดินบินบนดักจิตทายใจพวกเนี้ย มันดับทุกข์ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าสมาธิมันเกิดอย่างเงี้ยทำยังไงล่ะ มันไม่หายไปไหนหรอก มันมีมันก็เป็นของมันนั่นแหละมันกับหน้าชัดหลังเบลอนะอยู่กับพุทโธพุทโธอยู่กับสติทางสติเนี่ยมันเป็นทางเพื่อความพ้นทุกข์จิตที่ส่งออกนอกมันเป็นสมุทัย แล้วถ้าเป็นสายเจโตถ้าสมาธิตัวนี้ฌานตัวนี้เกิดก่อนใช่ไหมพระเทวทัตน่ะพ้นทุกข์ไหม เป็นอริยเจ้าไหมมีฤทธิ์มีเดชมีกำลังสมาธิน่ะ อยู่อเวจีบนตัวพ้นนรกไหมนี่คือความหมาย เนี่ย ไม่เชื่อก็ไม่รู้แล้วเชื่ออะไรเนาะเราเชื่อหลวงปู่มั่นเชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้า อันนี้เราก็พิจารณาของเรามาแล้วมันไม่ได้ดับทุกข์นะ มันเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือจริงๆแต่มันไม่ได้เกี่ยวนะ เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยละกับเส้นทางของอริยมรรค คือถ้าเราไปดูตรงนั้นมันก็หลง ขาดสติส่งจิตออกนอกถ้าเราไปโฟกัสตรงนั้นนะแต่คนส่วนมากปฏิบัติมันก็โฟกัสตรงนั้นเป็นหลักนะเกือบ 100% เลย กูอยากจะพิเศษกูอยากจะวิเศษอยู่นั่นแหละ แล้วชาวพุทธเราจะเจอป้าคนฤทธิ์หลายได้คนรู้นั่นรู้นี่จะเป็นอริยเจ้าไหม ไปมีแต่เอากิเลสตัณหาไปแล้วไปตอบสนองกิเลสตัณหามันจะ พ้นทุกข์ไหมเนี่ย ไม่รู้แล้วไม่ได้ขัดความสุขความเจริญของใครนะเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าไหม งั้นพระพุทธเจ้าก็เสกให้คนพ้นทุกข์ตัวเนาะ ไม่ใช่ยากยังเสกนรกมันหายไปเลย ไม่ต้องลงนรกกัน ทำลายนรกไปเลยตุ้มไปเลย นิด ให้หวย ให้ถูกทุกงวดมันก็ไม่ได้ทำให้คนพ้นทุกข์เนี่ย คนไม่เข้าใจก็ป๊าด ก็แล้วแต่จะเป็นไปตัว ทางเส้นนี้มันไม่ใช่ของง่ายๆนะความหลงมันเยอะ ต้องเข้าใจนะ หลวงปู่เจี๊ยะไปถามหลวงปู่มั่น ท่านเจ้าคุณจูมก็ถามจะรู้ได้ไงว่าสมาธิเราพอต้องฌานขั้นไหนสมาธิขั้นไหนพิจารณาตาม อย่าไปดูที่สมาธิให้ดูที่สติ นะ ผู้ที่ท่านรู้จักเนี่ยสติปัฏฐานทางเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ย เราต้องฝึกสติไงฝึกพุทโธพุทโธสมาธิสติ สมาธิสติสมาธิอยู่ตรงนี้แหละ ปัญญาเราก็รู้เนี่ยปัญญาก็รู้แล้วว่าถ้าเราส่งจิตออกไปดูอย่างอื่นเนี่ยมันก็เป็นทุกข์ ทุกข์มีอยู่แต่เราอยู่กับพุทโธ เรามีฐานตรงนี้ได้นะสร้างฐานตรงนี้เป็นหลักจิตหลักใจตรงนี้ไว้ เราอย่างฝนตกเงี้ยเรามีศาลาเข้มแข็งเนี่ยศาลาที่มันมั่นคงอะ ลมฝนลมแรงมาแค่ไหนมันก็อยู่แค่ภายนอก เดี๋ยวฝนพายุมันแรงแค่ไหนมันเกิดกี่รอบเดี๋ยวมันก็ดับทุกรอบ เราเข้าใจอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องอะไรกับมัน เราก็อยู่ในที่ที่มันปลอดภัยอยู่กับพุทโธเนี่ย เวลาปลอดภัยก็ไปพิจารณากาย พิจารณาสัจธรรม คนที่ได้ไม่เคยได้ฟังธรรมะก็ฟังบ่อยๆก็จะได้แง่มุมแง่คิด คือความเห็นถูกต้องได้สติปัญญาแล้วก็ไปพิจารณาไปปฏิบัติ เอาไปละเหมือนได้ยาไปกินไปรักษาตัวเองเนี่ย จะได้เปลี่ยนความเห็นผิดอย่างหลงสมาธิหลงฤทธิ์หลงเดชหลงฌานตรงเนี้ย ไม่รู้เมื่อก่อนเกิดขึ้น มันก็จะได้ละ ไม่เป็นอัศจรรย์ใจของเหล่านั้นก็มาฝึกสติตัวเองต่อไป อัศจรรย์ใจเกิดขึ้นวิ่งตามวิ่งทั่วเลยไปเหมารถกันไปไกลๆคนนะ ทุกข์เกิดที่ไหนเกิดที่ใจพ้นทุกข์เกิดที่ไหนที่ใจ ไปหาพูนไกลๆพุ่นน้ำฤทธิ์น้ำเดชพุ่นน้ำหวยน้ำรวยเบื่ออยู่พุ่น มันทิ้งกรรมฐานตัวเองทิ้งไปไกลเลยนะทิ้งไปต่างจังหวัดนู่น ยังว่าความพ้นทุกข์อยู่นู่นอีกเนี่ยมันแห่กันอย่างนั้นแหละ เนี่ยมันหลงเนี่ยมันแห่กันเยอะๆอย่างนั้นเนี่ย พูดไปกระเทือนโลกธาตุเนี่ย ขัดความสุขความเจริญเขาเนาะใช่ไหมเลยขา ก็อยากจะเงียบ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 มาขัดหลายอยากจะเงียบเงียบเงียบงึมงำงึมงำเนี่ย ได้คุยพอได้ระบาย พอได้ แรงกดดัน ให้มันลดลงแก๊สเยอะใช่ไหมหลวงพ่อใหญ่ท่านว่าพวกแก๊สเยอะ ขอระบายหน่อยนะแจ็คไปได้มอเตอร์ไซค์ถูก นะ ระบายอย่างนั้นแหละให้เบื่อหรือไง เบื่อคุยกันบอก คนดูก็เบื่อจะดูจะเห็นคนคุยมันไม่เบื่อจะคุยเว้ย ไหม นี่มันเบื่อตัวหนอน นะพุทโธพุทโธไปนะพุทโธอยู่กับพุทโธพุทธะ พระพุทธเจ้านะอ่ะทำวัดทำวัด